ดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายคนบางคนในโลกนี้เกิดมามีอินทรีย์ครบถ้วนตาไม่บอดหูไม่หนวกเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์แต่มีจิตใจมีปัญญาเพียงสแสวงหาโพคทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองมาเลี้ยงดู ตนเองบุตรภรรยาสามีทาตกรรมกรฉลาดในการหาทรัพสมบัติร่ำรวยถูกทำก็เอาไม่ถูกทำก็เอาขอให้ได้เขาสแสวงหาผิดทางก็เอาถูกทางก็เอากลายเป็นผู้ร่ำรวย แต่เขาไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์นิมมีชาตินี้ชาติก่อนมีชาติหน้ามีมกรรมดีกรรมชั่วให้ผลตนเองทำตนเองจักพึงได้รับเขาไม่มีความคิดอย่างนั้นเขาไม่มีความเชื่ออย่างนั้น <c oughs> ไม่ขวนขวายสแสวงหาสิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศลไม่สแสวงหาความถูกต้องชอบธรรมไม่รู้จักละเว้นสิ่งที่ชั่วช้าเลวสามเรากล่าวว่าเขาเป็นคนตาดียวเลี้ยวหามองหาสแสวงหาค้นหาพบเห็นแต่ทรัพย์สมบัติโภคทัพย์ภายนอก กายสสะเพทังปรมมรณาทุกขติงโลกังอุปชติเมื่อแตกกายทำลายขันแล้วเขาไปอุบัติขึ้นในทุกขติวินิบาตตกลงไปสู่โลกที่ชั่วอีกไปตกนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายสตดรจชานดูก่อนพิสูทน้ทงหลายคนตาบอดเป็นฉันไหน <c oughs> บางคนในโลกนี้เกิดมาเป็นผู้คนโดยสมบูรณ์ตาก็ไม่บอดหูก็ไม่หนวกภายนอกมีอินทรีย์ครบถ้วนแต่เขาเป็นคนพ่ายแพ้สแสวงหาทรัพสมบัติโภคทรัพย์ภายนอกก็ยากไร้ขัดสนจนตรอมีชีวิตอยู่อย่างอาภับคับแค้นเป็นคนยากไร้ขอทาน ประกอบแต่กรรมบาปหยาบชาเกิดมาเป็นคนยากจนวนเวียนอยู่ในกรรมบาปอัลลาโมกไม่สนใจสแสวงหาว่าสิ่งใดเป็นกุศลสิ่งใดเป็นตะลานธรรมทั้งไม่มีปัญญาสแสวงหาโภคทรัพย์ตนเองก็เป็นคนยากไรจิตใจที่มีอยู่ก็ไม่สนใจสแสวงหา กัลยาณธรรมบาปบุญคุณโทษประโยชน์และมิใช่ประโยชน์อื่นใดกรรมดีกรรมชั่วชาติก่อนชาติหน้านารกสวรรค์ไม่มีในความรู้สึกของเขาเรื่องบุญเรื่องกุศลเขาเปรียบเสมือนคนตาบอดทั้งสองข้างมืดมาแล้วก็มืดไป